บอกรอก่อน รอ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้แม่หมูคิทเช่นพาเพื่อนๆนะครับ กลับมาอัปเดตสถานการณ์น้ำนะครับณคลองมหาสวัสดิ์ จังหวัดนนทบุรีนะครับอำเภอบางกรวย อันนี้ก็เป็น บรรยากาศนะครับบ้านของ แม่หมูคิทเช่นบ้านของพ่อหมีเนี่ยนะครับ เสียงที่เพื่อนๆได้ยินอันนี้ก็คือเสียงของ พ่อหมีนะครับเพื่อนๆ วันนี้เนี่ยพ่อหมีมีโอกาสไปถ่ายคลิปมาที่ ตลาดน้ำวัดตะเคียนนะครับ ที่ตั้งอยู่ ริมคลองบางคูเวียง ตรงนั้นเขาเรียกว่าตำบลบางคูเวียงอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวเราให้เพื่อนๆนะครับ รับชม ในคลิปเต็ม ในส่วนของ คลิปพาเที่ยวนะครับตลาดน้ำวัดตะเคียน นะครับ ดูสถานการณ์น้ำ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้เห็น นี่ก็เป็นต้นพวงคามนะครับที่ปลูกอยู่ที่บ้านอันนั้นก็เป็นทองอุไร น้ำเยอะแล้วนะครับตอนนี้ สถานการณ์ก็ถือว่าน่าเป็นห่วงอยู่ แต่เท่าที่จากประสบการณ์เนี่ย ก็อาจจะไม่เท่ากับปีห้าสี่นะปีห้าสี่นี่เคยท่วมเข้าไปถึง กรุงเทพมหานครเลย อันนี้ที่เพื่อนๆเห็นในในในดูน้ำนะท่วมหัวสะพานแล้วนี่ นี่อาจจะมีเงาหน่อย นี่ได้ยินเสียงลุยน้ำไหมพ่อหมีเดินลุยน้ำอยู่ หัวสะพานที่บ้านนี่ท่วมไปเรียบร้อยแล้ว ที่เห็นนี่ก็คือคลองขุด คลองขุดหรืออีกชื่อหนึ่งชื่ออย่างเป็นทางการก็คือคลองมหาสวัสดิ์ พ่อหมีเคยบอกแล้วนะว่าคลองเนี้ย ใช้แรงงานคนขุดตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่นู่นเลย ฝั่งตรงข้ามที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย จะเป็น เขตตลิ่งชันนะ ตรงนั้นก็จะเป็นด่าน ด่านทางด่วนศรีรัตน์วิ่งเข้าไปเมือง ไปเชื่อมต่อกับ เส้นอุดรรัตยาอะไรได้หมดเลย อันนี้ฝั่งโน้นเขาก็สูบน้ำระบายออกมา น้ำเขาเข้าไปที่ ที่เขา ทำสวนอยู่ มองไปทางเนี้ยมองไปไกลๆอ่ะ นั้นจะเห็นสะพานนะที่มีรถวิ่งอยู่นะ เส้นกาญจนานั่นเอง ไปทางซ้ายมือของเพื่อนๆนั่นก็ออกทางไปบางแคไปบรมราชชนนีไปสิรินธร นู่นลงใต้ไปได้เลยไปสมุทรสาครไปบางแคไปอะไรได้หมด ส่วนถ้าเราวกกลับไปทางเนี้ย คลองนี้ก็คือจะไปทะลุคลองบางกอกน้อยนะ บางกอกน้อยเสร็จก็ไปออกเจ้าพระยาได้ อันนี้เป็นท่อประปานะครับ ถือว่าน้ำเยอะอยู่ พนักพิงเนี่ยเมื่อปีห้าสี่นี่ท่วมมิดนะเพื่อนๆนี่ก็ดูแล้วเหลือต้องประมาณเมตรเมตรยี่สิบนะถ้าจะท่วมถึงขนาดว่ามิด พนักพิงที่เห็นเนี่ย เนี่ยน้ำ ก็อีกสักประมาณ เมตร เมตรหนึ่งได้ถ้าจะท่วม บริเวณใต้ถุนบ้านนะเป็นบ้านไม้ ขอขอบคุณเพื่อนๆนะที่เข้ามารับชม วันนี้ตอนเย็นหกโมงเย็นเนี่ยพ่อหมีก็จะลงคลิปเป็นการ ทำเมนูสลัดผักและผลไม้นะ มีสูตรน้ำสลัดมาฝากเพื่อนๆกันด้วย ว่าทำยังไงทำไม่ยากทำไม่ง่ายเลย คือช่วงนี้ได้ยินข่าวสารมาที่ทางการเขาบอกมานะ น้ำจากภาคเหนือเนี่ย ที่ตอนนี้มันอยู่ประมาณ ลงมาถึงจังหวัดอยุธยาแล้วล่ะ อยุธยานี่มันก็ผ่านเจ้าพระยามา มันก็จะมาทาง ปทุมธานี แล้วก็มาเมืองนนท์ มาปากเกร็ดไปอำเภอเมือง แล้วก็จะไหลมาเรื่อยๆ เขาบอกให้เฝ้าระวัง เห็นเขาบอกว่ามันจะเท่าปีห้าสี่ แต่พ่อหมีเนี่ยนะฐานะคนริมคลองเนี่ย เคยผ่านประสบการณ์เจอน้ำท่วมมาเยอะแล้วเนี่ยบอกเลยว่า ไม่น่าเท่าปีห้าสี่เพราะฉะนั้นเพื่อนๆนะที่อยู่ ใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย เพราะหมีฟันธงว่ายังไงก็ไม่เท่าปีห้าสี่ ปีห้าสี่นี้บางทีมันก็เป็นเรื่องราวของน้ำการเมืองด้วยแหละ ที่หลายๆคนรู้กัน ไม่งั้นมันไม่ทะลักเข้ามาถึง กรุงเทพชั้นในได้ มีเรือนะครับที่บ้านมีเรือเรือพลาสติก เรือของถังดอกบัว ใช้ดีครับเรือยี่ห้อนี้ถึกทน ถังแช่ก็นี่หายห่วง บรรยากาศบ้านริมคลองก็จะเป็นประมาณนี้นะเพื่อนๆ อันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมทุกท่านด้วย ที่ส่งกำลังใจให้กับ พ่อหมีแล้วก็แม่หมูนะ ในช่องแม่หมูคิทเช่น ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะ เนื้อหาของช่องแม่หมูคิทเช่นเนี่ยก็จะเป็นการนำเสนอวิธีการทำอาหาร หลากหลายเมนูแต่ว่าคงไม่ได้เป็นเมนูประเภทวิจิตรพิสดารอะไรมากมาย เมนูบ้านๆพื้นๆพื้นฐานทั่วไป แล้วก็จะมีพาไปเที่ยว ชมเดินตลาดมั่งไปตามสถานที่ต่างๆมั่งหรือไม่ก็ มีเวลาไปรับประทานอาหารนะ มาอัปเดตสถานการณ์น้ำแม่หมู ให้เพื่อนๆก็ได้เห็นว่าว่า ข่าวสารมันออกมานะ คนเขาก็อาจจะกลัว ว่าจะมีน้ำท่วมหรือเปล่า ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะที่เข้ามารับชมเนี่ย ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องแม่หมูคิทเช่นด้วย พ่อหมีกับแม่หมูขอกราบงามๆเลยสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามอยู่แล้วนะ ฝากรับชมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยใครยังไม่ติดตามก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ บรรยากาศริมคลองครับ น่าอยู่หลายๆคนก็ อยากจะมีบ้านริมคลอง
พอแล้วพ่อ
พ่อหมีนี่อยู่มาตั้งนานเดี๋ยวจะไปถ่ายคลิปต่อในวันนี้คุณแม่จะทำแกงเลียงให้รับประทาน แกงเลียงใส่ปลาย่าง เจอกันแบบสั้นๆพอครับคลิปนี้ โอเคแม่หมูแม่หมูบอกแล้วเนี่ยบอกให้พอ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอจบการไลฟ์สดไว้เพียงแค่นี้ครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ